พี่ปุ้ยครับ
ครับผม
กลับมาจะเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการคุยไม่มีกั๊กทางช่อง YouTube ที่นี่ลูกทุ่งนะฮะจะเจอกันเป็นประจำทุกๆ
ค่ะ
ครั้งไปนะครับ กับเราสองคน อาร์มนวพลและพี่ปุ้ยมัทุมนนะฮะ
<laughs> เออเนอะ
จะบอกว่าทุกวันอะไรก็ไม่ได้แล้ว ตอนนี้
เจอเจอเมื่อเจอ
เจอมาเจอพอกระดิ่งอ่ะก็คือให้กดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่ง่แจ้งเตือนไว้
ใช ค่ะ
เวลามันแจ้งเตือนปุ๊บก็เข้ามาดูปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็ได้เจอกับเราสองคนหน้าแจ่มๆกลมๆแบบนี้
ครับ ใช่ อันนี้หน้าหรือซาลาเปาเอาดีๆ
<laughs> อาซาลาเปา <laughs> มีจุดแดงตรงนี้ด้วยไส้หมูสับ
<laughs> แกงตัวเองไว้ก่อน
เออนะ
ดีกว่าคนอื่นมาแกงเรา
ใช่เอ้า
นะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะแกล้งเราก็อย่าลืมนะคะ
ครับ
คอมเมนต์มานะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ เราจะได้ไปแกล้งตัวเอง
ใช่นะครับ
<laughs> แล้วก็จะมีเรื่องราวในเรื่องของสาระดีๆนะคะ แล้วก็เรื่องราวบันเทิงเริงใจวันนี้ไปคุยกับใครคะ
ไม่ไปคุยครับ เราไม่คุยกับใครเลย <laughs>
เอาลืมไป
เราไม่ได้คุยกับใคร
เราส่องอย่างเดียว
เราส่องอย่างเดียว เราสายส่อง
<laughs> ค่ะ
นะ เราจะไปพูดถึงน้องลีโออธิปนะฮะจากเวทีไม่หมดหนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าอุ้ยงานเยอะมากมายเลยทีเดียวนะฮะทั้งเรื่องของการเรียนเรื่องของงาน โอ้โหแบบเยอะมากฮอตจริงๆ
ฮอตฮอตอยู่
ซึ่งใช่แล้วคือเขาก็แบบมีโมเมนต์ต่างๆ นานาให้เราได้เห็นทาง แฟนเพจนะฮะ
ค่ะ
คือล่าสุดเนี่ย น้องลีโอได้มีการโพสต์นะครับไว้หน้าเฟซหน้าแฟนเพจตัวเอง
โพสต์ว่าอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกกัน
เดี๋ยวบอก แล้วมีภาพด้วยโหน่ารักมากแต่ละภาพ
อ๋อ
นะ แต่ว่าตอนนี้เราไปช่วงนี้กันก่อนดีกว่านะครับ กับช่วงของโอเคสาระ
โอเค สาระ
ช่วงโอเค สาระ มันยังไง
มัวแต่ดูน้องเขาแล้วเพลิน
ยังไง
ดูหน้าน้องเขาแล้วก็ ไม่น้องแหละ หลาน <laughs> แล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจ
หลาน ต้องเป็นหลานแล้ว
<laughs> ก็เลย dead air ไปนิดนึง
นะ อ่ะสาระของพี่วันนี้เตรียมอะไรไว้
สาระวันนี้ เราเคยคุย
ครับ
เรื่องยาดมจำได้ไหม หลายคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ
ใช่ครับ
เราก็ให้เตือนไว้ว่ายาดมที่เป็นสมุนไพรเนี่ย มันจะมี เชื้อรา แล้วเราก็อาจจะสูดเข้าไปแล้วก็เป็นเชื้อราที่ปอดได้นะคะ อันนี้ชัวร์ก่อนแชร์ คือคนนั้นน่ะเขาเป็น <laughs> เป็นจริงๆนะคะ เขาก็เลยออกมาเตือน แต่ว่าอาจารย์เจตเด่นดวงบริพันธ์นะคะ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็มีการอธิบายผ่าน Facebook ว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมีมูลความจริง
อืม
มีจริงนะแต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตื่นตระหนกเพราะการที่เราดมยาดมแล้วติดเชื้อราที่ปอดนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก
ครับ อืม
เว้นแต่ในกรณีที่ภูมิคุ้มกันร่างกายอ่อนแอมากนะคะอย่างเช่นผู้ที่ป่วย
ครับ
ติดเชื้อ HIV ในระยะลุกลามนะคะหรือผู้ที่
อืม
รับยาอยู่ก็คือร่างกายอ่อนแอนั่นแหละ
อืมๆ
นะคะก็อาจจะเกิดได้
อืม
นะคะ คือต้องให้ มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะร่างกายอ่อนแอภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะหรือว่าภูมิอ่อนหรือว่าช่วงที่เรานอนไม่หลับนะคะนอนดึกนั่นก็จะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลงนะคะ
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ เราก็ต้อง ใช้คือที่จะบอกว่ามันเป็นเชื้อราเนี่ยบางขวดเนี่ยถึงแม้ว่าเรา ยังไม่ได้เปิดใช้เลยนะแต่มันก็เป็นเชื้อราแล้ว
อืม ครับ
เพราะว่า เขาใช้อำเคยเห็นไหมที่แบบเป็นสมุนไพรอยู่ในขวดแก้วนะ
อืม
แล้วก็มันเหมือนมันเปียกๆอ่ะ
อืม
คือเป็นเหมือนสมุนไพรสดเขาไม่ได้เอาไปทำแห้ง
อืม ครับ
ไม่ได้มีการฆ่าเชื้อแล้วเขาก็ เอามาใส่ขวดเลยแล้วก็เอามาขายแล้วก็ดมอุ้ยหอมชื่นใจ
อืมอืมๆ
แต่มันอาจจะมีเชื้อราเกิดขึ้นในนั้นได้เพราะว่ามันเปียก
โอ้อันตรายอืม
นะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย เขาบอกว่ามีผลการศึกษานะ
ครับ
ยาดม35ขวดจาก15ยี่ห้อ
อื้อฮือ
15ยี่ห้อพบเชื้อราในยาดมถึง11ยี่ห้อ แม้จะยังไม่ถูกเปิดใช้งานเพราะว่าโดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีน้ำมันหอมระเหยจะพบเชื้อมากที่สุด
อืมๆ
นะคะแต่มีข่าวดีนิดนึงก็คือปริมาณเชื้อราที่พบเนี่ยไม่เกินค่ามาตรฐานนะคะเป็นการกำหนดไว้ในตำรับยาแผนโบราณของเราของประเทศไทยเรานี่แหละ
ครับ อืม ครับ
นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย วิธีการเลือกซื้อและการใช้ยาดมอย่างปลอดภัยนะคะก็ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีฉลากชัดเจนระบุส่วนประกอบวันผลิตและวันหมดอายุอย่างครบถ้วน
อืม ครับ
มีเลขทะเบียนอย.ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ตรวจสอบนะคะว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยปิดสนิทไม่มีรอยรั่วหรือว่ามีความชื้นสะสมเพราะว่าถ้าเกิดว่า
อืม ครับ
มันมีความชื้นอยู่ในขวดมันก็จะก่อให้เกิดเชื้อราได้นะคะ เมื่อใช้งาน อำใช้แบบนี้ไหม
หือ
เอายาดมไปจ่อ
เออเป็น
ใกล้ๆจมูก
ใช่
หรือสูดแรงๆ
อืม
เพราะอาจทำให้สิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจลึกเกินไป
อ
นะคะเมื่อใช้เสร็จแล้ว
ืม อา
<laughs> เมื่อใช้เสร็จแล้ว
ครับ
ก็ต้องปิดฝาให้สนิทนะคะปิดฝาให้แน่นทุกครั้งเก็บไว้ในที่แห้งหลีกเลี่ยงแสงแดดหรือบริเวณที่มีความชื้นสูง
อืม อืม
ที่สำคัญเลย อย่าใช้ร่วมกับผู้อื่น
อืม
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะคะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าเอ้ยสีมันเปลี่ยนแล้วนะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงในขวดเนี่ย
อืม อืม
ก็เลิกใช้เถอะ
อืม
นะคะเพราะว่า มันจะเป็นความปลอดภัยของเราเอง
อืม
การใช้บ่อยเกินไปก็ไม่ดีนะ
ครับ
การใช้มากเกินไปอาจจะเกิดให้เกิดอันตรายโดยไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่าส่วนประกอบของยาดมจะมีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่ออวัยวะในระบบทางเดิน
อืม ครับ อืม
อย่างเช่นจมูกแห้งโพรงจมูกอักเสบปอดอักเสบนะคะ ส่วนประกอบของยาดมจะมีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบประสาทเพราะว่ามีฤทธิ์ที่สามารถกระตุ้นประสาทได้นะคะอาจจะ เป็นถึงกับเสพติดเลยนะอาม
อืม
นะแล้วก็การใช้ยาดมร่วมกับผู้อื่นจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อบริเวณจมูกโดยเฉพาะยาดมที่มีลักษณะผลิตภัณฑ์แบบหลอด
อืม
บางคนนะเคยเห็น <laughs> เสียบสองรู
อืมอืมอืม
นะไม่ดีนะคะแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้หากยาดมกระเด็นเข้าตาจะทำให้ตาเนี่ยระคายเคืองหรือถ้า กระเด็นเข้าปากจะทำให้ลิ้นและช่องปากเกิดความแสบร้อนได้
อืมอืม
อาจารย์เจษฎาเคยโพสต์เตือนเอาไว้นะคะว่าการใช้ยาดมมากๆหรือดมจนติดเป็นนิสัยอาจจะกระตุ้นระบบประสาททำให้เสพติด
อืม ครับ
หรือระคายเคืองโพรงจมูกในปอด และก็ในปอดด้วยในระยะยาวอีกทั้งยังทำให้เสียบุคลิกนะ
อืม
ถือยาดมแล้วก็อยู่ดีๆก็เดิน <laughs> เดินดมไปเรื่อยมันเสียบุคลิกจริงๆนะอาม
เออ เออนะ ก็โอ้โหเรื่องยาดมนี่ก็หลายคนก็นะก็ติดแหละ
ค่ะ แค่เรื่องยาดมก็เยอะอยู่
เยอะอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเรื่องราวของยาดมยังไงก็ลองไปพิจารณาแล้วก็
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ใช้
ใช้ด้วยความระมัดระวัง นะฮะ
มากเกินไปน้อยเกินไปก็ไม่ดีทั้งนั้นเลยนะคะเดินทางสายกลางดีที่สุดค่ะ
ครับ อืม อ่า
ในช่วงของโอเค
โอเคสาระ
สาระ
ช่วงโอเคสาระ ช่วงนี้ครับพี่ปุ้ย
ค่ะ
หลายคนก็คงจะรอแล้วแหละนะครับเพราะว่าพี่ปุ้ยสาระก็ไป 7-8 นาทีแล้วนะ
<laughs> ไม่แต่อยากเตือนไว้ไง
อยากเตือนมันก็เป็นสาระดีๆแหละนะครับทีเนี้ยอันนี้ก็ดีเหมือนกันเป็นเรื่องราวของน้องลีโอไมค์หมดหนี้นะฮะหรือว่าลีโออธิปนะครับซึ่งตอนนี้โอ้โหคอนเสิร์ตเขาเยอะมากนะเขามีคอนเสิร์ตตลอดเลยอะดูสิเนี่ยก็เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เข้าไปดูคิวของเขาได้
คิวเนี่ยก็มีคิววันที่4เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะแสดงเวลา 17 นาฬิกา
พรุ่งนี้ ค่ะ
คิววันที่6นะที่วัดบำเพ็ญเหนือเขตมีนบุรีถนนเสรีไทยแสดง 17 นาฬิกา30 นาทีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็วันที่9นี่รอ confirm
อันนี้ จ้า
27 ลานตลาดนัด
ดีดีแลนด์
ดีดีแลนด์นี่อยุธยานะแสดงเวลา
จ้ะ
2 ทุ่มนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะก็
ก็ติดตาม
ที่เพจ
ในเพจของน้องลีโอไมค์หมดหนี้ค่ะ
ใช่ครับทีนี้ครับต้องบอกว่า ล่าสุดน้องลีโอได้มีการโพสต์แคปชั่นที่ค่อนข้างจะเป็นการเตือนสติ
อืม
เป็นการให้ข้อคิดดีๆกับตัวเองก็ได้หรือกับคนอื่นก็ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าจำช่วงเวลาที่ลำบากเอาไว้ในวันที่สำเร็จจะรู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน
อา
นะฮะก็จะมีภาพหลายๆภาพ
โอ๊ยเป็นคำคมเป็นคำคม
ใช่ฮะ
คมมาก
คมกริบเลย
บาดใจป้าเหลือเกิน
ถูกต้องที่สุดแล้วนะฮะ
<chuckles> จ้ะ
ก็มีภาพนะครับเป็นภาพที่ไปแสดงคอนเสิร์ต
ค่ะ
โอ้ยยิ้มยิ้มน่ารักเนาะ
ขอสักดอกสิ
อะไร
นั่นน่ะ
ที่แขนน่ะนะ
ใช่ <laughs>
อ๋อดอกกุหลาบเหรอ
เอาสีเทาๆก็ได้นะ <laughs>
<laughs> ยิ้มสวยยิ้มสวย
เออน่ารักจัง
นะฮะ หลังจากที่โพสต์ข้อความโพสต์ภาพไปนะครับก็มีแม่แม่แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยคุณวาสนาบอกว่าถูกต้องที่สุดครับนะคุณ
จ้ะนี่อันนี้คุณ สุนันทา คิดดีมากๆๆๆๆๆครับอืมจ้ะ
มา 100% เลยนะฮะ คุณมยุรีนะครับบอกว่าใช่ครับคนเก่งของแม่แม่นะฮะ
จ้า
คุณน้อยบอกว่าถูกต้องครับคนเก่ง
จ้ะ
แล้วก็คุณพิมพ์สิยานะครับบอกว่ากำลังใจครับ
จ้า
นะ แล้วก็คุณเล็กๆนะครับบอกว่าถูกต้องครับคนเก่ง
ค่ะคุณเจนจิราชื่นชมครับลูกเก่งมากสุดยอดครับ
นะฮะคุณธนพรนะครับบอกว่าใช่แล้วครับคนเก่ง
ค่ะ
คุณสุภาพบอกว่าถูกต้องที่สุดครับน้องลีโอ
จ้ะ
ต่อไปครับ
คุณแม่จันเจ้า
ครับ
ถูกต้องครับเก่งมากเก่งจริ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 งลูกเอ้
โอ้โห
ยอาทิตย์ <chuckles> คุณเกษร
ครับ ครับ
นี่แหละพลังบวก นะเหมือนเราคุยไม่มีกั๊กนี่แหละนะเราก็ส่งพลังบวกไปด้วย
นะ ใช่นะครับ
คุณสุกัญญาหนูเก่งมากครับขอให้ลูกลีโออธิปดังไปทั่วฟ้าขอให้มีแม่แม่ FC เยอะๆมากมายและขอให้หนูรวยๆปังๆนะครับ
ใช่ถูกต้องเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคุณแม่วิไลนะครับบอกว่าถูกต้องแล้วครับคนเก่ง
ค่ะ
คุณขวัญเรือนนะครับบอกว่าถูกต้องที่สุดเลย
ค่ะ
คุณเย็นเย็นนะครับบอกว่าสู้ครับสู้ครับคนเก่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คุณ ดัศนีนะครับ
ดุษ
ดุษณี
ณี
บอกว่าหล่อน่ารักมากค่ะน้องลีโอคนเก่งนะฮะ
จ้า สุดาพร
ครับ
รักเอ็นดูลูกชายมากๆค่ะ
ครับ นะฮะแล้วก็คุณพินบอกใช่ครับนะฮะก็หลายคนมาแสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับเห็นด้วยกับข้อความที่น้องแคปชั่นไปนะครับแล้วก็เหมือนลักษณะแบบตัวเองก็ต้องแบบ
ค่ะ เห็นด้วย ค่ะ
ร้องเพลงต้องแบบสู้ชีวิตด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
งานก็เยอะตอนเนี้ย
ก็ก้าวแต่ละก้าวนะคะในวงการนี้ก็อาจจะมีแต่คนทุกคนแหละอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างข้อดีบ้างนะคะเราก็เก็บข้อดีๆนะคะคำคมดีๆมาเป็นข้อคิดเตือนใจ
เนาะ ครับ
สอนใจไว้นะคะด้วยรักจากเราที่นี่ลูกทุ่งช่วงคุยไม่มีกั๊กค่ะ
โอ้ บางที wording ก็เหมือนรายการโบราณโบราณนะเนาะสมัยเก่าๆอย่างเงี้ย
<chuckles>
หยอก <laughs> เราหยอกหยอกกันเองแล้วตอนนี้ไม่มีใครคุยด้วยแล้ว
นะ
ตอนนี้ไม่มีใครคบนะเราคบกันอยู่สองคนเนี่ยแหละ
นะ คุณผู้ชมดูน้องอาร์มทำกับป้า
หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมคลิปหน้านะเรามีอะไรมาอัปเดตกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะส่วนในคลิปนี้
ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมเข้ามา
ครับ อืม
คอมเมนต์นะคะแล้วก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe
ครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะว่าเรามาไม่เป็นเวลา
<laughs> ครับ
แจ้งเตือนไว้จะได้เจอกับเราสองคนนะคะ
อืม ครับ
มีเรื่องสาระดีๆแล้วก็ศิลปินน่ารักน่ารักที่คุณชื่นชอบนะคะอยากจะให้เราไป
อืม
พูดคุย กันสองคนในเรื่องของศิลปินท่านใดนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วย
อืม อืม ครับวันนี้
สำหรับวันนี้
เวลาหมดแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ